รักตัวเองมันก็ดี แต่ถ้ามันมากเกินไป อันนี้เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัว เรื่องราวของสองเพื่อนซี้ที่รักกันปานจะกลืนกิน แต่จู่ๆไอ้เพื่อนซี้คนนี้ก็ดันรวยอู้ฟู่จนกลายเป็นมหาเศรษฐี ส่วนในเพื่อนเลิฟอีกคนก็เป็นพนักงานบริษัทตอกต่อยเหมือนเก่า ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันก็ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างมิตรภาพที่ยากจะกลับคืนมาเป็นเหมือนเดิมก็คนมันรวยช่วยไม่ได้ และเรื่องราวของไอ้สองเพื่อนซี้ที่ตอนหลังๆไม่ค่อยจะซี้จะเป็นจังใด เรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ แสบซี้ขี้อิจฉา ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาวันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ บริการ YouTube Premium ของแท้ ราคาเพียง 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music แถมยังฟังเพลงฟรีๆในขณะล็อกหน้าจอได้ด้วย สมัครง่ายใช้เพียงแค่อีเมล มีแอดมินคอยดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัด ยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง Gaming Follow รับวันใช้ฟรีเพิ่มทันที 5 วัน หากสนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360
Rhybudd arall bydd yn sbwyliwr i'r ffilm a daw'r holl wybodaeth o'r ffilm. Mae data gwallau yn anghywir o'r byd dynol. Gall hyn gynnwys Wikipedia neu unrhyw gemau fideo, sori. Achos nes i ddod i sbwylio'r ffilm yma a darllen yr hanes i bawb.
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่สองเพื่อนซี้ คนซ้ายชื่อนิกคนขวาชื่อทิม ทั้งสองคนเป็นเพื่อนซี้กัน ทำงานที่เดียวกัน แถมยังซื้อบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน เพราะว่าเป็นเพื่อนรักกันมานานแสนนาน ซึ่งนิสัยของบางนิกก็จะชอบคิดอะไรแปลกๆ หรือมองในมุมที่คนทั่วไปเขาไม่มองกัน แถมยังพูดงุ้งงิงงุ้งงิงเกี่ยวกับความคิดแปลกๆ ให้กับไอ้เพื่อนเลิฟฟังทุกวันทุกเวลานึกจะพูดอะไรมันก็พูด ซึ่งบักทิมก็เบื่อจะฟังเรื่องไร้สาระเต็มที แต่มันก็ไม่สามารถห้ามบักนิกได้ เพราะบักนิกก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนึกซะว่าได้ฟังนิทาน ส่วนหน้าที่การงานของบักทิมก็เหมือนจะรุ่งกว่าบักนิกเพราะในวันนี้การวัดผลการทำงานของเหล่าพนักงานทั้งหลาย ก็บอกว่าบักนิกไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพ และอยู่ในระดับต่ำกว่าที่ควรจะเป็น บักทิมเมื่อรู้แบบนั้น ก็บอกว่าที่มึงเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่ามึงเพ้อฝันมากเกินไป ซึ่งมันก็ส่งผลให้มึงไร้ประสิทธิภาพ บักทิมก็เลยบอกให้ไอ้เพื่อนเลิฟคิดในแบบที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาคิดกัน แล้วก็เลิกเพ้อเลิกฝัน เพื่อหน้าที่การงานของมึงจะได้ดีขึ้นเขาจ้างมึงมาทำงาน ไม่ได้จ้างให้มึงมาเดินเล่น อ้าวโดนด่าซะงั้น แต่ถึงจะโดนด่า บักนิกก็ไม่สนใจ และทำตัวเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงจะให้เลิกได้ไง กูเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิด และในขณะที่กำลังกลับบ้านจู่ๆบักนิกก็หันมาเห็นคุณพี่โป้งเหน่งที่กำลังพาน้องหมามาทิ้งบอม ซึ่งน้องหมาตัวนี้ก็เบ่งเต็มที่เราไม่ได้ทิ้งบอมมาหลายวันมีแรงเท่าไหร่กูใส่หมด และพอทิ้งบอมเสร็จไอ้สองตัวนี้ก็เห็นว่าคุณพี่โป้งเหน่งใช้มือแหย่เข้าไปในถุงและหยิบอุนจิขึ้นมาแบบดื้อๆทำให้สองตัวนี้รู้สึกขยะแขยงทั้งที่มือของคุณพี่โป้งเหน่งก็ไม่ได้เปื้อนอุนจิเลยสักนิดเห็นแล้วรู้สึกขนลุกขนพอง แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้บักนิกปิ๊งไอเดีย และบอกกับไอ้เพื่อนเลิฟว่าเราควรจะประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ที่จะสามารถทำให้อุนจิมันหายไป ไม่ว่าจะเป็นสเปรย์หรือจะเป็นน้ำยาหรืออะไรก็ได้ แบบที่ไม่ต้องไปสัมผัสมันเหมือนกับพี่โป้งเหน่งคนนั้น บักทิมเมื่อรู้แบบนั้นก็เลยถามว่าแล้วอุนจิมันจะหายไปได้ไง และมันจะไปโผล่ที่ไหน มึงบ้าหรือเปล่าวะไอ้เพื่อนเลิฟแต่บักนิกก็ไม่สนและบอกว่าจะไปสนใจทำไม ว่าอุนจิมันจะไปโผล่ที่ไหนเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำให้มันหายไป และถ้าหากเราทำได้ รับรองว่ากูจะต้องรวยอย่างแน่นอนกูสนใจแค่เรื่องนี้นั่นแหละครับบักนิกที่ปิ๊งไอเดียอุนจิหมาอย่างแรงก็โทรมาหาเพื่อนเลิฟกลางดึกกลางเดินแล้วบอกว่ากูจะตั้งชื่อผลิตภัณฑ์นี้ว่าเวพูไลท์ที่แปลว่าไอระเหยของขี้ชื่อโคตรเท่หลายวันผ่านไปบักนี้ก็บอกไอ้เพื่อนเลิฟว่าตอนนี้มันเอาเรื่องเวพูไลท์ไปคุยกับนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อดีเพื่อให้บักดีทำการทดลองและสร้างสเปรย์กำจัดอุนจิหมาขึ้นมาแบบจริงๆจังๆซึ่งตอนนี้การทดลองก็เริ่มจะมีความก้าวหน้าแล้วแต่ก็ติดอยู่แค่อย่างเดียวตรงที่ตอนนี้ยังขาดเงินอีกแค่ 4,000 เหรียญสำหรับการทดลองที่ยังไม่เสร็จและถ้าหากมึงสนใจมึงร่วมลงทุนกับกูได้นะเพียงแค่ช่วยกูมา 2,000 เหรียญแบบหุ้นส่วนคนละ 50-50 เมียของบักทิมที่รู้แบบนั้นก็บอกกับผัวว่าเราพอจะมีเงินเก็บและสามารถเจียดมาลงทุนกับบักนิกได้เพราะฟังดูแล้วมันน่าสนใจสุดๆถ้าทำได้จริงๆรับรองรวยแน่นอนแต่บักทิมกลับไม่คิดแบบนั้นและบอกว่าสิ่งที่บักนิกพูดมันก็เป็นเพียงแค่เรื่องเพ้อฝันเพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมามันก็เป็นแบบนี้มาตลอดมึงเชื่อกูนายเพื่อนเลิฟเก็บตังค์เอาไว้และล้มเลิกความคิดเรื่องอุนจิหมาซะเถอะเพราะกูเบื่อแม่งโคตรตัดกำลังใจแต่ถึงไอ้เพื่อนเลิฟจะไม่เชื่อบักนิกก็ไม่สนและลงเงินลงแรงมันต่อไปหลายวันผ่านไปบักทิมกับคุณภรรเมียก็ตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงคนเจียวจ้าวที่หน้าบ้านซึ่งมันก็ไม่ใช่ใครอื่นเพราะมันคือบักนิกเพื่อนเลิฟที่กำลังทำอะไรก็ไม่รู้อยู่กลางดึกกลางเดินไอ้สองตัวนี้ก็เลยลงมาดูแล้วก็ได้เห็นว่าตอนนี้บักนิกเพื่อนเลิฟกับตาแก่นักวิทย์ที่ชื่อดีกำลังทดลองใช้สเปรย์ที่ตาแก่เป็นคนคิดค้นขึ้นมาจากนั้นก็พ่นใส่อุนจิหมาทำให้อุนจิหมาหายไปแบบหายไปดื้อๆและระเหยเหมือนกับชื่อผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าไอระเหยของขี้กูละชอบชื่อนี้จริงๆบักทิมเมื่อเห็นแบบนั้นก็ตกตะลึงเติงๆเพราะไม่คิดไม่ฝันว่าบักนิกมันจะทำสำเร็จและก็ไม่คิดว่าอุนจิหมามันจะหายวับไปกับตาได้แบบนี้แล้วมันหายไปไหนวะ18 เดือนต่อมาผลิตภัณฑ์ของบักนิกก็โด่งดังไปทั่วประเทศทำให้สเปรย์เวพูไรขายดิบขายดีอย่างกับเททิ้งเทขว้างจนแทบจะผลิตไม่ทันนั่นก็เพราะว่าสเปรย์อันนี้มันสามารถใช้ได้กับอุนจิทุกชนิดบนโลกถ้ามีขายจริงๆรับรองว่ารถดูดซ่วมจะต้องตกงานแน่นอนนั่นแหละครับชีวิตของบักนิกก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเพราะมันก็โคตรพ่อโคตรแม่รวยและมีเงินทองก่ายกองเป็นยองใหญ่แตกต่างกับบักทิมเพื่อนเลิฟที่ยังคงเป็นพนักงานบริษัทตอกต่อยและต้องใช้ชีวิตในแบบเดิมๆต่อไปถ้ามึงเชื่อเพื่อนในวันนั้นและยอมลงตังไป 2,000 มึงก็กลายเป็นคนรวยไปแล้วแม่งใครมันจะไปรู้วะและในวันนี้ครอบครัวของสองเพื่อนซีก็มานั่งกินข้าวเย็นกันที่บ้านของบักนิกเพราะตั้งแต่ที่บักนิกรวยมันก็ไม่เคยทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงและพยายามแบ่งปันทุกอย่างให้กับไอ้เพื่อนเลิฟเท่าที่พอจะแบ่งให้ได้มีก็คนหมดก็หมาและในวันนี้บักนิกก็นำเสนอของหวานสุดพิเศษให้กับไอ้เพื่อนเลิฟและครอบครัวซึ่งมันก็คือขนมที่มีชื่อว่าฟรานหรือที่คนส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าคาราเมลคัสตาร์ดทำให้บักทิมกับคุณเมียต้องมึนงงเพราะตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยได้กินขนมที่อร่อยแบบนี้มาก่อนแม่งโคตรแซ่บวันต่อมาบักทิมกับครอบครัวก็มานั่งกินข้าวเช้าตามปกติแต่มันก็ไม่ค่อยจะปกติเพราะตั้งแต่ที่บักนิกเพื่อนเลิฟเป็นคนรวยมันก็ทำให้ลูกๆของบักทิมเริ่มจะตั้งคำถามและเปรียบเทียบท่านพ่อกับบักนิกที่ตอนนี้ฐานะต่างกันราวฟ้ากับเหวแต่ก่อนก็ไม่รู้สึกอะไร แต่ทำไมเดี๋ยวนี้กูถึงรู้สึกยากจนข้นแค้นวะเท่านั้นยังไม่พอเราบักนิกเพื่อน love ที่โคตรจะรวยก็ไม่ได้ย้ายหนีไปไหนและสร้างคฤหาสน์หลังบักควายอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านของบักทิมเหมือนเดิมและในขณะที่บักทิมกำลังกินข้าวจู่ๆเจ้าม้าตัวนี้ที่มีชื่อว่าคอกี้ก็โผล่มากินแอปเปิลที่หน้าบ้านซึ่งมันก็คือม้าของบักนิกที่เลี้ยงเอาไว้ดูเล่นแล้วก็ปล่อยให้มันเดินไปเดินมาแบบอิสระเสรีบักทิมเมื่อเห็นแบบนั้นก็บอกว่ากูไม่ชอบม้าตัวนี้เพราะมันจะชอบทิ้งบอมไว้ทุกครั้งที่มากินแอปเปิลหน้าบ้านคุณเมียเมื่อรู้แบบนั้นก็เลยหยิบสเปรย์ของบักนิกมาให้เพื่อให้คุณผัวเอาไปฉีดใส่อุนจิม้าแต่มันก็ทำให้บักนิกยิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่เพราะสิ่งที่ทำให้มันเครียดอยู่ทุกวี่ทุกวันก็คือไอ้สเปรย์กระป๋องนี้นี่แหละแม่งเอ้ยยิ่งเห็นก็ยิ่งขึ้นเวลาต่อมาบักทิมก็มาทำงานตอกต่อยตามปกติแต่มันก็ทำตัวเหมือนกับคนที่ไร้วิญญาณเพราะรู้สึกห่อเหี่ยวจากความอิจฉาตาร้อนไอ้เพื่อน love ตาลงเจ้าของบริษัทเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยเข้ามาคุยกับบักทิมและถามว่าทำไมช่วงนี้มึงห่อเหี่ยวต่างจากเมื่อก่อนที่ทำงานอย่างกับคนดีแต่การถามแบบนี้ก็ทำให้บักทิมยิ่งอารมณ์ขึ้นมันก็เลยด่าตาลุงเป็นชุดเป็นชุดทั้งที่ตาลุงก็แค่ถามเฉยๆกูผิดอะไรวะนั่นแหละครับบักทิมก็โดนไล่ออกจากงานและทุเรศทุรังยิ่งกว่าเก่าแม่งทำตัวเองทั้งนั้นมันก็เลยตรงมาที่บาร์เพื่อจะโกงสักเป๊กสองเป๊กเผื่อว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้นแต่มันก็ทำให้บักทิมมาเจอกับตาลุงคนนี้ที่มีชื่อว่าเจเขาเป็นขี้เหล้าหลวงที่วันๆไม่ทำอะไรนอกจากมานั่งโกงที่นี่และก็แน่นอนว่าตาลุงที่ไม่มีอะไรทำก็อยากจะให้บักทิมเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ฟังเพราะว่าเป็นคนขี้เจือกซึ่งบักทิมที่เริ่มจะเกิมๆก็เล่าให้ตาลุงฟังแบบหมดเปลือกตาลุงก็เลยแนะนำว่ามึงควรจะไปก่อปัญหาเพื่อขัดแข้งขัดขาบักนิกมันจะได้รู้ไปเลยว่ามึงไม่พอใจมันอย่างแรงการสร้างความร้าวฉานคือหน้าที่ของกูแต่ถึงการแนะนำมันจะห่วยแตกบักทิมมันก็ดันชอบอกชอบใจและบอกว่าจะไปก่อปัญหาเหมือนกับที่ตาลุงแนะนำแม่งพอกันทั้งคู่นั่นแหละครับบักทิมที่มาตุปัดตุเป๋ก็เดินเตร่มาที่หน้าบ้านของเพื่อน love เพื่อจะหาทางก่อปัญหาตามที่ตาลุงแนะนำซึ่งมันก็เดินมาเจอกับธนูที่เป็นของเล่นของบักนิกบักทิมก็เลยเอาธนูมายิงเล่นแต่ก็ไม่รู้จะยิงไปตรงไหนมันก็เลยยิงไปที่บ้านของตัวเองเนื่องจากไม่มีใครอยู่บ้านแต่การยิงออกไปมั่วๆมันก็ทำให้บักคอกกี้ต้องซวยเพราะลูกธนูก็ปักเข้าที่คอของเจ้าม้าพอดีทำให้บักคอกกี้ม้าหน้าเมินตายห่าแบบทุเรศทุรังไปซะอย่างนั้นอ้าวแค่นี้มึงตายได้ยังไงวะบักทิมที่กลัวความผิดก็เลยตัดสินใจเอารถมาดันบักคอกกี้ลงไปในหลุมสระว่ายน้ำที่ยังขุดไม่เสร็จจากนั้นก็กลบดินและฝังบักคอกกี้เพื่อเป็นการทำลายหลักฐานแม่งตายปุ๊บฝังปั๊บเช้าวันต่อมาตาลุงก็มาที่บ้านของบักทิมเพื่อจะมาติดตามผลงานที่บักทิมบอกว่าจะปั่นประสาทบักนิกแต่บักทิมก็บอกว่าเมื่อคืนกูเพิ่งจะทำม้าของบักนิกตายแบบไม่ได้ตั้งใจทำให้ตาลุงชอบอกชอบใจและภูมิใจในตัวของบักทิมเป็นอย่างมากมันโหดกว่าที่กูคิดหลายชั่วโมงผ่านไปบักนิกก็รีบปรี่มาหาเพื่อน love เพื่อจะถามว่ามึงเห็นม้าของกูหรือเปล่าเพราะกูพยายามตามหามันแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอบักทิมที่เป็นตัวการก็ทำเหมือนกับว่าไม่รู้เรื่องแถมยังบอกอีกว่าถ้ากูเจอบักฮอกกี้เมื่อไหร่จะรีบแจ้งไปที่มึงทันทีตอนนี้มันกำลังคุยกับรากมะม่วงวันต่อมาบักทิมก็แซงว่าจะไปทำงานเพราะตอนนี้ครอบครัวยังไม่มีใครรู้ว่ามันโดนไล่ออกจากงานแล้วแต่ก็ยังไม่ทันได้ไปไหน จู่ๆบักนิกเพื่อน love ก็วิ่งแจ้นมาหา และบอกว่าเอาประกาศตามหาบักฮอกกี้ไปแปะให้หน่อยเพราะกูคิดถึงบักฮอกกี้สุดๆแต่มันก็ทำให้บักทิมตกใจเพราะเงินรางวัลตามหาม้ามันสูงถึง 50,000 เหรียญแม่งเยอะยิ่งกว่ากูทำงานทั้งปีบักทิมก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ตาลุงฟังเพราะเงินรางวัลมันสูงลิบลิ่วและมันก็รู้อยู่เต็มอกว่าบักฮอกกี้ถูกฝังอยู่หน้าบ้านกูนี่แหละฆาตกรตาลุงก็เลยคิดแผนการว่าเขาจะขุดศพม้าขึ้นมาแล้วก็เอาไปทิ้งไกลๆจากนั้นก็จะมาแจ้งว่าเจอศพม้าแล้วก็รับตังค์เพื่อจะแบ่งกับบักทิมคนละครึ่งพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตซึ่งบักทิมก็โอเคและรีบพาเมียกับลูกเต้ามานอนในป่าในดงโดยที่มันก็โม้เมียว่าจะพามานอนบ้านริมทะเลสาบที่น่านอนเป็นอย่างมากแต่พอมาถึงมันกลับเป็นบ้านเก่าที่โคตรจะเสียงเครงแถมทะเลสาบที่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่หนองน้ำเล็กๆที่ไม่เห็นจะมีอะไรน่าดูเลยสักนิดน้ำแม่งโคตรเน่าหลายชั่วโมงผ่านไปก็มีใครก็ไม่รู้โผล่มาหาบักทิมและบอกว่าตอนนี้ตาลงต้องการให้มึงกลับไปหาที่บ้านด่วนเลยเนื่องจากเกิดปัญหาอุบัติเหตุนิดหน่อยและถ้าไม่รีบไปปัญหามันจะต้องใหญ่กว่านี้แน่นอนแม่งเอ้ยมีแต่ปัญหาและอีกสักพักบักทิมก็โผล่มาที่บ้านแล้วก็ช่วยตาลุงแก้ปัญหาจนสามารถเอาศพของบักฮอกกี้ขึ้นมาไว้บนหลังคารถและพากันขับรถไปในที่ห่างไกลเพื่อจะทิ้งศพม้าตามที่วางแผนเอาไว้แต่ในระหว่างทางฝนมันก็ตกลงมาอย่างหนักทำให้ศพม้าที่อยู่บนหลังคาอันตรธานหายไปซะอย่างนั้นแม่งเอ้ยชีวิตวันต่อมาบักทิมก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติโดยที่มันก็ไม่รู้ว่าศพม้าหายไปไหนแต่ก็ดีตรงที่ไม่ได้ถูกฝังอยู่หน้าบ้านของมันจากนั้นบักทิมก็มาที่บ้านของไอ้เพื่อน love เพราะบักนิกโทรเรียกให้มาเหมือนเดิมอยากเจอเพื่อนเมื่อไหร่ก็แค่โทรตามและพอมาถึงบักนิกเพื่อน love ก็บอกว่าต่อไปนี้มันจะให้บักทิมเป็นหุ้นส่วนแบบ 50-50 พอรู้แล้วว่าบักทิมตกงานมันก็เลยอยากจะให้บักทิมเพื่อน love ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องมาเป็นห่วงเรื่องตังค์เนื่องจากมันรักเพื่อนคนนี้มากกว่าสิ่งอื่นใดแม่งเขามีแต่อภิชาติบุตรแต่มึงคืออภิชาติเพื่อนนั่นแหละครับหลังจากนั้นบักทิมก็กลายมาเป็นคนร่ำรวยแบบโคตรงงโดยที่บักนิกก็ไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วบักทิมเพื่อน love เป็นคนที่ทำให้บักฮอกกี้ตายห่าใครมันจะไปคิดซึ่งข่าวความร่ำรวยของบักนิกและบักทิมก็ดังกระฉ่อนไปทั่วประเทศทำให้ตาลุงเป็นเดือดเป็นร้อนเพราะอุตส่าห์พยายามช่วยบักทิมในวันนั้นแต่กลับไม่ได้อะไรตอบแทนมาเลยสักอย่างอยู่ดีๆศพม้าก็ปลิวหายไปตาลุงก็เลยโทรมาหาบักทิมและบอกว่ามึงต้องเอาตังค์มาให้กู 50,000 เหรียญเพื่อเป็นการปิดปากเพราะถ้าไม่อย่างนั้นกูจะเล่าเรื่องศพม้าให้บักนิกฟังรับรองว่าชีวิตของมึงจะต้องพังและกลับมาอดอยากปากแห้งเหมือนเดิมแน่นอนแม่งจะแบล็กเมย์กูเฉยบักทิมเมื่อรู้แบบนั้นก็คิดว่าถ้ายอมจ่ายตังค์ให้กับตาลุงมันจะไม่จบที่แค่ 50,000 แน่นอนเพราะถ้ามันเคยได้มันก็จะทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าบักทิมก็เลยอยากจะหักดิบและจบปัญหาเรื่องนี้ด้วยการบอกความจริงกับบักนิกเพื่อน love เพราะมันก็รู้สึกอึดอัดเนื่องจากบักนิกเพื่อน love โคตรจะดีแต่มันกลับทำความผิดและปิดบังแบบนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนไม่สมควรทำกับเพื่อน love เลยสักนิดกลับไปจนเหมือนเดิมกูไม่กลัวแต่กูรู้สึกละอายกับสิ่งที่ทำมากกว่าและก็ไม่รอช้าบักทิมก็พยายามอธิบายให้บักนิกฟังว่ากูน่ะยิงธนูมั่วๆแบบนี้แต่บักนิกก็บอกว่าหูกูไม่ค่อยจะได้ยินเพราะเมื่อกี้ม้าหมุนมันเกิดการระเบิดจนทำให้หูมันวิ่งเดี๋ยวค่อยเล่านะกูไม่ได้ยินแต่การที่บักทิมยิงธนูให้บักนิกดูเมื่อกี้ลูกธนูมันก็ดันพุ่งมาปักหลังของตาลงที่จะมาเอาตังจากบักทิมพอดีทำให้ตาลงหมดเรี่ยวหมดแรงและทำท่าจะตายห่าไปอีกคนแม่งโคตรสวยแต่ถึงจะโดนลูกธนูปักกลางหลังตาลงก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมีหนำซ้ำยังมาให้บักทิมดึงออกให้เพราะเจ็บหลังสุ ดแต่การโดนยิงในครั้งนี้มันก็ทำให้ตาลุงเลิกยุ่งกับบักทิมเพราะคิดว่าไอ้นี่คือตัวซวยที่อาจจะทำให้เขาต้องซวยไปมากกว่านี้แน่นอนกูไม่ยุ่งกับมึงแล้วเวลาต่อมาบักทิมก็มาหาเพื่อน love เพื่อจะจับเข่าคุยกันและเล่าเรื่องบักคอกกี้ม้าดวงซวยให้จบๆแต่พอเล่าเสร็จมันก็ไม่ได้เป็นไปในแบบที่บักทิมคิดเลยสักนิดเพราะบักนี้ก็บอกว่าเท่าที่กูได้ฟังมันก็เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุที่มึงไม่ได้ตั้งใจแม่งเอ้ยอึดอัดมาตั้งนานโรงงี้กูเล่าให้ฟังตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่ได้พูดแค่เรื่องบักคอกกี้เพราะบักทิมเพื่อน love ก็สารภาพว่าตั้งแต่ที่มึงกลายเป็นคนรวยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเนื่องจากฐานะของเราต่างกันและการใช้ชีวิตก็ต่างกันราวฟ้ากับเหวทำให้กูรู้สึกอิจฉาและเกลียดมึงไปพร้อมๆกันเนื่องจากตลอดเวลาที่ผ่านมามึงซื้อนู่นซื้อนี่มาให้ครอบครัวกูมากมายแบบซื้อมาให้ทุกวันแถมยังปลูกบ้านหลังใหญ่โตอยู่ตรงข้ามหน้าบ้านกูจนทำให้บ้านกูกลายเป็นรูหนูและก็แน่นอนว่ากูรู้สึกอึดอัดบางครั้งก็เหมือนมึงเยาะเย้ยกูหรือว่ากูคิดไปเองวะแต่ทั้งหมดทั้งมวลบักนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรจริงๆและก็ยังเห็นบักทิมเป็นเพื่อน love ของมันเหมือนเดิมแม่งอภิชาติเพื่อนของจริงวันต่อมาเมียของบักนี้ก็มากล่าวปราศัยหาเสียงเนื่องจากเธอลงสมัครเลือกตั้งสวแต่ก็ติดอยู่ที่ว่าตอนนี้พวกชาวบ้านชาวช่องอยากจะรู้ว่าอุนจิหมาที่โดนสเปรย์ฉีดใส่มันหายไปอยู่ที่ไหนถ้าตอบไม่ได้ว่าหายไปไหนมึงอดเป็นสวแน่นอนแม่งเอ้ยต้องมาตอบปัญหาขี้หมาและในขณะที่กำลังปราศัยจู่ๆศพของบักคอกกี้ก็ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องผ่านมาทำให้ทุกคนตกใจเราไม่คิดว่าบักคอกกี้จะลอยอืดมาแบบนี้แม่งโคตรบวมเวลาต่อมาสัตวแพทย์ก็เรียกไอ้พวกนี้มาคุยเกี่ยวกับเรื่องศพของบักคอกกี้และก็บอกว่าที่บักคอกกี้ตายไม่ได้เป็นเพราะลูกธนูแต่มันเป็นเพราะสารพิษตกค้างที่อยู่ในสเปรย์เวพูไลท์ก็คือทุกครั้งที่บักคอกกี้ทิ้ง bomb อุนจิของมันก็จะโดนกำจัดด้วยสเปรย์ซึ่งสารในสเปรย์ความจริงก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรแต่พอมันไปรวมกับอุนจิมันจะเกิดปฏิกิริยาฟิวชั่นจนทำให้กลายเป็นสารพิษซึ่งบักคอกกี้ที่ไม่รู้เรื่องก็กินแอปเปิลที่ร่วงใต้ต้นโดยที่มีสารพิษอยู่บนพื้นมากมายทำให้ร่างกายของบักคอกกี้มีสารพิษสะสมและตายห่าในวันที่บักทิมยิงธนูพอดีไม่เกี่ยวกับกูและแต่ถึงจะไม่เกี่ยวเรื่องสารพิษมันก็เป็นเรื่องร้ายแรงจนถึงขั้นทำให้ธุรกิจของบักนิกล้มละลายและกลับกลายเป็นคนหมดเนื้อหมดตัวทันทีอ้าวอะไรวะกูเพิ่งจะรวยได้แป๊บเดียวแต่ในขณะที่กำลังสิ้นหวังบักทิมมันก็เพ้อฝันและปิ๊งไอเดียมันกับบักนิกที่เคยปิ๊งซึ่งสิ่งที่มันคิดได้ก็คือการเอาฟรานที่เป็นของหวานที่มันได้แดกในวันนั้นมาบรรจุไว้ในหลอดแบบพกพาเพื่อที่ทุกคนจะได้กินฟรานแบบหิวเมื่อไหร่ก็แค่เปิดฝาแล้วดูดจวบมวบสดกูนึกว่าหลอดยาสีฟันแล้วก็นั่นแหละครับไอ้สองเพื่อนซีก็กลับมารวยอีกรอบเพราะใครก็อยากกินฟรานแม่งดูจนจบไม่มีการสแวกแก๊กแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะหนังมันมั่วดีและเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ